แม่มาอยากได้รถจังเลย ขี่ลำโบอ่ะ
โบแลมเบ
อยากได้รถจังเลยอ่ะมี่ หนูอยากกิน KFC จังเลย
อยากได้ก็เก็บตังค์ครับให้
หนูอยากกิน KFC อ่ะ
KFC ก็ทำไมไม่ซื้อมาล่ะ
หนูอยากขี่ลำโบ
เฮ้ย
หนูอยากได้ลำโบหนูอยากได้ GTR จังเลย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ขอให้ได้ ได้ไวๆ
ลำโบ
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อยากกิน KFC อ่ะแม่ อยากกิน KFC
เอา
อยากไปหาสาวแล้วมี่
มู มูมูมาดูคนปัญญาอ่อนสิมู เคยเห็นไหม
โย่ สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกทุกคนนะครับวันนี้แป๋มวัดดวงก็จะมาฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ตัวเอง พี่ก็ได้ไปเหมา KFC มานะครับผมก็คือแบบว่า <laughs> คือพี่ก็ไม่มีเพื่อนนะครับ ไม่มีสาวๆเลยอ่ะก็เลยต้องแบบมากินคนเดียวนะครับมาฉลองวันเกิดให้ตัวเองคนเดียว หมูแข็งมาก คือวันเกิดพี่ปีเนี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรครับไม่รู้จะพูดอะไรเอาง่ายเลยครับใครมาดูคลิปนี้ก็มาดูเลยนะฮะคือคนมันดังอะครับ ทำคลิปไปน้องๆคนดูก็มาดูกันเอง ก็มากดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ คือพี่เหนื่อยมากๆอ่ะทุกคน พี่แบบว่า1วันพี่อ่ะเหนื่อยมาก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา9 โมงเช้า ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ จนตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วเนี่ย เหนื่อยมาก น้ำครับผม โอ้โหดูดิฮะซื้อมาแม่งจนแบบไม่มีน้ำแข็งแล้วนะวัยรุ่น คือแบบว่าวันนี้นะครับผมพี่ไปก็แบบว่ามี FC มาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็คือพี่ดังอย่างนี้แหละน้องๆเอ้ยเหงามากๆเลยนะครับ คือแบบไม่มีใครมาแบบฉลองวันเกิดพี่ไงวันนี้พี่ก็แบบซื้อ KFC มาเป่าเค้กวันเกิดนะครับอันนี้ก็คือวันเกิดพี่เองอะคลิปเนี้ยคือพี่ไม่มีเพื่อนก็เลยต้องมีแต่ FC อ่ะคือพี่มีแต่ FC อ่ะครับก็เลยต้องแบบมาฉลองกับ FC แทนแล้วกัน คลิปนี้คนดูทุกคนก็มาฉลองวันเกิดให้พี่ได้นะครับเพราะว่าพี่มีแต่คนดูอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมารีวิว การให้อาหารสัตว์เลี้ยงพี่เองนะครับอันนี้เป็นสิงโต พี่สิงโตน้องสิงโตน้อยตบมือปะนะ โอ้โหนี่แหละครับสิงโตโตเพลงตอนนี้มีปลอกคอด้วยครับดูดิ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมากิน KFC แบบแปลกๆให้ทุกคนดู แบบนี้เลยดูไว้เดี๋ยวพี่จะให้ตากล้องพี่ชิมฝากกดไลค์มากันด้วย แล้ว ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนเลย มา พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังวัยรุ่น ดูนะครับดูนะครับผมจับตาดู มาให้ตากล้องพี่
อะไรเนี่ย
ซิม มา ดูนะครับผม สมหล่อนะครับสมหล่อนะครับเพจสมหล่อเกมเมอร์ แซ่บไหมน้อง
แป๊บจิ้มจิ้มจิ้ม เอ้ย จิ้มจิ้ม
มาชิมแล้วชิมแล้ว
มา
อร่อยครับอร่อย อันนี้ ได้ได้ เดี๋ยวพี่ก็จะถวายนะครับผมต่อไป ครับขอให้ FC ผมมีความสุขมากๆนะครับ ยาฮู แซ่บ มาเลย ลัทธิ KFC โอเคนะเขาน่าจะกินอร่อยแล้วนะครับ แซ่บ แซ่บคำนี้แซ่บมาก หมาได้กิน KFC อะครับ อยากกินบ้าง อยากกิน KFC บ้างนะ อยากกิน KFC บ้าง
ไม่ มาเดี๋ยวเขาป้อน
อยากกิน KFC มา คือแบบหมายังได้กิน KFC อะครับผม อยากกิน KFC บ้างจังเลยอะ
ไม่ให้กิน
ป้อนหน่อยได้มั้ย
ไม่
ฮะ
อีควาย มึงออกไป
มากโดนด่ากูยับไปคลิปเนี้ยน้องๆอย่าด่าพี่เลยนะครับผมพี่ทำไปเพราะว่าความบันเทิงนะครับ เอาแบบสาระเลยนะครับคนดูพี่ก็ซื้อมาก็เหลือ1ชุดนะฮะเดี๋ยวพี่จะเอาไปให้ น้องข้างบ้านกินแล้วกันนะครับผมซื้อมา ฝากแล้วกันนะครับเอาแบบสาระนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณทุกคำทุกคนนะครับที่มาอวยพรวันเกิดให้พี่มากๆนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม เจอกันบอกเลยปีหน้าพี่จะออกแลมโบถ้าคนดูกดไลค์นะครับพี่จะออกแลมโบปีหน้าแค่นั้นแหละ